สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.จัดงานเสวนา New Normal New Education ทันการเรียนรู้ชีวิตวิถีใหม่ค่ะ นางเบญจมาพร ลิมปิเสถียร ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส.และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสสส.ได้กล่าวว่า สถาบันครอบครัวที่ถือเป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญกับปัญหาหรือวิกฤตในชีวิต ให้มีทักษะและพัฒนาการด้านต่างๆ ด้วยกิจกรรมสร้างความเชื่อมั่นและสร้างแรงกระตุ้นให้พ่อแม่ผู้ปกครองทั่วประเทศ เลี้ยงลูกเชิงบวก ผ่านกิจกรรมห้องเรียนพ่อแม่ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้ร่วมกับแผนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัว ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพพ่อแม่ ครอบคลุมไปถึงกลุ่มครูอาจารย์ ให้มีทักษะการถ่ายทอดความรู้แก่เด็กเยาวชน ด้วยการสร้างประสบการณ์เรียนรู้เชิงบวก พร้อมจัดทำคู่มือพ่อแม่พลังบวก แนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของพ่อแม่ให้เข้าใจธรรมชาติของเด็กวัย 7-15 ปี ทั้งเรื่องพัฒนาการทางสมอง การสื่อสาร การสร้างวินัยเชิงบวก และการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวค่ะ ทางด้านนางสาวณัฐยาบุญภักดี ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสสส.ได้กล่าวว่า สสส.โดยแผนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัว ร่วมกับบริษัท Life Education ประเทศไทย สร้างชุดความรู้สำหรับครูและผู้บริหาร สถาบันการศึกษาในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการทำงานร่วมกับครอบครัว พร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือและชุมชนแห่งการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อต่อยอดการทำงานเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่สามารถทำหน้าที่ในการสนับสนุนสุขภาวะวัยรุ่น อันเป็นพื้นฐานของการพัฒนาครอบครัวให้เข้มแข็งและต้นทุนที่สำคัญของสังคมในอนาคตค่ะ